ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่ไป
สนับสนุนโดย น้ำเกลือซอฟคลีนนอร์มอลสไลน์มีตัวยาโซเดียมคลอไรด์ขวดใสฉลากฟ้าซอฟคลีน
พี่ธนา มานี่เลยป้า ป้ามาหาหนูหน่อยอันนี้เลย ป้ามาช่วยกันจับพี่ธนาไปส่งโรงพักหน่อยป้า
ไอ้โวยวายอะไรทำไมข้อหาอะไร
ข้อหารังแกประชาชน
ละเวง พี่ขอโทษนะถ้าทำให้ละเวงเสียใจ แต่พี่บอกละเวงรอบที่ร้านแล้ว ว่าละเวงคือน้องสาวของพี่ พี่ไม่เคยคิดกับละเวงเป็นอย่างอื่น
แล้วแล้วที่เก่งล่ะพี่ก็พูดตลอดว่าเก่งเป็นน้องสาวอะพี่แล้วไงไปรักเก่งได้อะ ถึงละเวงจะสวยใสไร้สติแต่ก็มีอยู่เรื่องเดียวที่ละเวงจริงจังมาตลอด คือละเวงรักพี่ ไงมาทำร้ายกันได้อะ
นี่ละเวงใจเย็นก่อนเถอะนะ
ป้าก็เหมือนกันนั่นแหละ ไหนป้าบอกว่ายังไงพี่ฮานาก็ต้องเสร็จละเวง ไงคดีพลิกกลายเป็นเก่งไปได้อะ
เออแหม ละเวงนี่ใจคนมันบังคับได้ที่ไหนแล้ว
ต่อไปนี้ชีวิตรักของพี่จะมีแต่ problem
อะไรวะ
ปัญหา ความรักของพี่จะมีแต่ conflict
อะไรอีกอะ
ความขัดแย้ง ละเวงจะไม่ยอมให้พี่ธนากับเก่งรักกันอย่างเด็ดขาดไม่มีทางดูปากละเวงนะไม่มีทาง ไม่
อ่ะ น้ำผักสูตรพิเศษ ช่วยกระตุ้นเซโรโทนินจะได้คลายกังวล
แค่กิน
กินเข้าไปเถอะนะ
อือหือ ไม่เห็นอร่อยเลย
นี่ อย่าไปคิดมากสิฝันก็คือฝันก็แค่นั้นเอง
ผมก็ไม่ได้คิดมาก แต่ว่า ไม่รู้มันมัน มันสั่นนะใจมันสั่นไปหมดเลยผม รู้สึกมันเหมือนจริงจริงนะ น่ากลัว
นี่ ที่คุณกอดฉันเนี่ย เพราะฝันว่ามีคนมาฆ่าฉันตายอะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ คุณมาคิดอะไรลึกซึ้งกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ ผมก็เคยบอกคุณหลายครั้งแล้วนะว่า ผมอะ ทั้งรัก แล้วก็เป็นห่วง ห่วงใยคุณตลอดเวลา ไม่อยากให้คุณเป็นอะไร คิดถึงคุณตลอด แบบเพื่อน เพื่อนอะดูปากผมดิ เพื่อนอะเข้าใจไหมสระเอพอพานสระอือไม่เอกออ่างนอนหนูเพื่อน
ฮ่า เพื่อนกับเพื่อนไม่เห็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลย แล้วการเป็นเพื่อนกันอ่ะ มันต้องกอดกันขนาดนั้นด้วยเหรอ
ก็เป็นห่วงไง แหมทำไมล่ะ เป็นห่วงไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เก่งกับพี่ธนาจะรักกันไม่ได้
ฮะ จริงเหรอ
จริงค่ะพี่ธนาเพิ่งประกาศให้โลกรู้ว่าเขารักเก่ง
ยอดเยี่ยมไม่เสียแรงที่เชียร์
เนี่ย จะชงจะเชียร์อะไรใครในช่วยปรึกษากันก่อนนะมะ
ในฐานะที่ระเวงหลงรักพี่ธนาตั้งแต่ตัวเท่าลูกหมาระเวงรู้ข้อเสียของพี่ธนาทุกอย่างค่ะ เคยรู้ไหมคะว่าพี่ธนาชอบกินข้าวเสียงดังจ๊อบแจ๊บกินเสร็จก็ไม่ยอมล้างจานฉี่ไม่ยอมยกฝารองชักโครกชอบแคะขี้มูกมาดมชอบอมน้ำลายที่สำคัญนะคะเขาอาบน้ำวันเว้นวันสระผมแค่อาทิตย์ละครั้งมีเชื้อราบนหนังศีรษะด้วยค่ะ
ยี่ ซกมกนะ
ใช่ค่ะ ลองคิดดูดีนะคะว่าอยากให้เก่งคบกับพี่ธนาอยู่ไหมเราแบงมาเตือนนะคะ กลับแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นน่ะสิ ยังอยากให้คบอยู่ไหมนะ
เออ ก็เขาเป็นคนดี
ดีจะทำอะไรได้
คนดี ชนะคนสิ
ไม่เข้าใจจริงๆเลยถ้าหมวดธนาจะนิสัยแบบนี้ ทำไมระเวงมันรักนักรักหนา
ก็เพราะว่าข้อเสียของผู้ชายอ่ะมันจะถูกลบด้วยความรัก ก็แค่นิสัยผู้หญิง
เหรอ ยกเว้นผู้หญิงอย่างคุณคนเดียวใช่ไหม ฮะ
ก็เพราะว่าข้อเสียของคุณมันเยอะแยะมากมายซะขนาดนั้นไง
คนนี้ก็พูดเกินไปแล้วนะเยอะอะไรนักหนาไม่รู้อ่ะผมไม่ยอมให้ลูกเป็นแฟนกับธนาแน่นอน
แต่ฉันยอม ถึงแม้ว่าหมวดธนาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยมากมายขนาดนั้นแต่ว่าจิตใจเขาอะชนะเลิศเขาไม่มีวันทำให้ผู้หญิงเสียใจเหมือนคุณหรอก
มันเกี่ยวอะไรกับผมโถ่เอ้ยเป็นตำรวจเงินเดือนแค่นี้จะเลี้ยงลูกเราได้เท่าไหร่กัน เลี้ยงดูไม่ได้หรอก อ๋อ แล้วก็อย่ามาฝันว่าคิดจะเอาสมบัติผมนะไม่มีทาง
นี่ฉันไม่เคยสอนให้ลูกเก่งพึ่งพาผู้ชายเก่งเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้เหมือนฉันเข้าใจป่ะ
ไม่รู้ล่ะ คนที่เป็นแฟนลูกเราคือณัฐพล
ฉันไม่ยอมให้ลูกเก่งเป็นแฟนกับมาเฟีย
ทำไมแล้วมาเฟียไม่ดีตรงไหนคุณก็เคยเป็นแฟนมาเฟียเหมือนกันฮะ
แป๊บเดียวฉันไม่
ผมโอเคผมเป็นคนดี
โอ้โหมาเฟียเป็นคนดี
พิน หมอมีข่าวดีมาบอก
หมอ
เยอะไปป่ะ
ผมค้นคว้าข้อมูลจนพบว่าที่เยอรมันเนี่ยเคยมีเคสที่คนสองคนสลับร่างกันเกิดขึ้นแล้ว และอาจารย์หมอของผมเนี่ยอยู่ในทีมแพทย์ที่สามารถสลับร่างคนสองคนกลับคืนสู่ปกติได้ด้วย แต่ว่า เคสเนี่ยเขาถูกปิดเป็นความลับเพราะว่าเจ้าของเคสเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก แต่ว่าน่าเสียดายว่าอาจารย์หมอของผมเนี่ยติดภารกิจอยู่ต่างประเทศไม่สามารถมารักษาคุณสองคนได้ แต่ท่านบอกวิธีรักษามาให้แล้ว
ตายแล้วถ้าเกิดว่าคุณหมอทำสำเร็จเนี่ย หมอจะกลายเป็นพระเอกตัวจริงเลยนะ
พระเอกตัวจริง
ทำไม ล้อเลียนฉันเหรอ
บลัฟ ไม่ได้ล้อเลียนอะไร เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยอย่าละลายมันมากนักละกันรอให้เราสลับร่างกันได้ก่อนแล้วจะไปชื่นชมอะไรกันค่อยทำโอเคไหม
ฉันมั่นใจว่าหมอทำสำเร็จแน่นอน เราต้องทำยังไงต่อครับหมอ
ถอดจิต
ถอดจิต
ครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสนใจศึกษาเรื่องของจิตที่ไม่ได้อยู่ใต้อานัตของกายมานานละ เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า out of body experiences หรือ
เอาเอาหมอหมอเดี๋ยวก่อน ภาษาแพทย์พูดไม่รู้เรื่องเอาว่าต้องทำอะไรดีกว่าหมอทำไง
เสียมารยาทมาก
ก็ในเมื่อจิตที่ต้องถือว่าเป็นกายทิพย์ ไม่ได้อยู่ในกายหยาบที่แท้จริงของตัวเอง วิธีการก็คือ ถอดจิตของตนนั้นกลับคืนสู่กายหยาบที่แท้จริงของตัวเองไง นอกจากนี้เนี่ยในเอกสารยังระบุเอาไว้ว่า วิธีการถอดจิตเนี่ยนะมันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนเนี่ย ต้องตั้งสมาธิดีๆอย่าตื่นตกใจ มิเช่นนั้นเนี่ยนะจิตมันจะเตลิดจนไม่สามารถกลับคืนสู่ร่างเดิมได้
อืม ก็ได้ ว่าตามนั้นอะเอาไงเอากัน
ฉันพร้อมค่ะ ต้องทำยังไงครับหมอ
เอาแล้วนะ คุณทั้งสองคน ต้องมีสมาธิตลอดเวลาของการถอดจิต พอถึงจุดจุดหนึ่งที่มีความสงบนิ่งมากพอ กายทิพย์ที่อยู่ในกายของคุณเนี่ย มันจะมารวมกันที่บริเวณท้ายทอย แล้วก็จะวิ่งผ่านขมับทั้งสองข้าง มารวมกับจิตวิญญาณบริเวณหน้าผาก เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณรู้สึกปวดหน่วงๆบริเวณหัวคิ้วเนี่ย แสดงว่าจิตวิญญาณเนี่ย มารวมกับกายทิพย์บริเวณนั้นแล้ว หลังจากนั้น จะปรากฏลำแสงเกิดขึ้น คุณทั้งสองคนนะ ต้องเพ่งตามลำแสงนั้นไปด้วยสติสัมปชัญญะนะ จำไว้นะว่าต้องมีสมาธิตลอดเวลา หลังจากนั้น กายทิพย์ของคุณ จะไหลผ่านร่างกาย แล้วก็ไหลออกทางฝ่ามือ แล้วกายทิพย์ ก็จะสู่กายหยาบที่แท้จริงของตัวตนของแต่ละคน แล้วเราเจอกันนะคุณพิน ทำไมพยัคฆ์ยังหึงคุณพินอยู่นะ หรือว่า พยัคฆ์ยังรักคุณพินอยู่
แล้วนี่เขาอยู่ไหนล่ะ
ทำไมต้องมารักเก่งด้วยเนี่ย
เลิกคิดถึงเขา แล้วคิดเรื่องของเราดีกว่าครับ
ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่ไป ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่